ทางไหนกำลังโพสทางนี้เกียมถ้วยแล้วจ้ะ กินน้ำโอเอเด้อกินข้าวเที่ยงนำกัน กินคำใหญ่ๆเลย เอ้า สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกๆคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องโอเอ Laogirl เด้อจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับน้องโอเอตอนเที่ยงเนาะพี่น้อง ตอนเที่ยงกำลังสิเฮ็ดอ่าแนวกินเที่ยงเนาะมื้อนี้โอเอก็ได้ข้าวเปียกมากินเนาะอ่าก็เลยต้มข้าวเปียกจ้าพี่น้องอันแน่ได้ข้าวเปียกพี่น้องข้าวเปียกมาแต่ฝั่งลาว <laughs> เนาะก็สุดแสนสิดีใจเลยเนาะพี่น้อง อ่าได้กินของหวานเฮาเองเนาะซึ่งว่าอยู่ไทยบ่มีเนาะพี่น้องเส้นข้าวเปียกนะเนาะส่วนหลายเอ่ออยู่ไทยสิบ่มีเส้นข้าวเปียกเนาะสิมีแต่พวกเป็นหมี่เป็นอ่าเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นเฟอเส้นอิหยังเนาะอ่าเป็น อิหยังพวกเส้นใหญ่เส้นเล็กแบบนี้เนาะแต่อันนี้ มาจากฝั่งลาวโดยตรงเด้อจ้าเป็นสินค้าที่ผลิตจากลาวเนาะพี่น้อง เส้นข้าวเปียกไส้ดาวันจ้า อ่ะ มาลงมือกันเลยจ้าพี่น้อง ตอนนี้กะต้มอันนั้นไว้แล้ว และ ตอนนี้กะต้มน้ำซุปไว้แล้วเนาะจ้าอันปะหน่อยต้มไว้เนาะบัดนี้โอเอก็เลย สิมาลวกเนาะ แต่ว่าอันนึงนี่สิกินสองคนบ่เบิดดอกพี่น้องก็เลยสิต้มครึ่งหนึงเนาะ ไปพี่น้องมาลงมือกันเลย หมอกำลังโพดบัวบัวเลยเนาะจ้าพี่น้องมาลงมือกันเลย อ่ะ ก่อนอื่นก็เอาผักบกลงก่อน ผักบกลง แล้วก็ตามด้วยเส้นข้าวเปียกนะจ้าพี่น้องเนี่ย เส้นข้าวเปียกก็อยากแข็งเนี่ยแหละเนาะเพราะว่าเอามาหลายมื้อแล้วหั่นเด้พี่น้อง หลายมื้อแล้วบ่ได้ต้มโอ้ต้มครึ่งหนึงก็สิกินเบิดอยู่บ่เนาะคือมาหลายแท้ มันสิบ่ใครอึ้งลืงข้าหมอซะบ่เนาะ <laughs> เป็นจังซี่เนาะ หรือว่าลวกเทื่อละหน่อยเนาะ สิอ่อนอยู่บ่เนาะ เอ๊ะนุ่มๆอยู่พี่น้อง ใส่ตู้เย็นไว้เนาะเอามาหลายมื้อเลยได้พี่น้องสั่งมามัน อันจะเกือบเดือนแล้วบ่จักเนาะ ดีแต่มันบ่ขึ้นล่า <laughs> อิหยังคือการเอามาเพื่อสิได้กินบ่แม่นง่าย เอาลงเลยจ้า เส้นข้าวเปียก ของลาวจ้าผลิตขึ้นอยู่แขวงสะหวันนะเขตเลยอุ้ย สุดๆเลยได้พี่น้องถ้าว่าเนาะอยากกินแบบเส้นข้าวเปียกอยู่ลาวเฮานะแพงเท่าใดก็สั่งมาพี่น้องเอ้ย แพงเติบอยู่ได้แบบอยู่บ้านถ้าอยู่บ้านก็ประมาณเนาะตะกี้กระทงเก้าพัน สิบพันก็ประมาณสี่สิบบาทเนาะประมาณนี้แหละ แต่เพื่อค่าส่งค่านั่นค่านี่ก็เออเกือบอยากฮอดร้อยพุ่นได้พี่น้องทอทงหนึ่งนะ แต่บ่ฮู้ว่าเดี๋ยวนี้เขาเจ้าขึ้นจักทงเท่าใดแล้วเนาะ เพื่อค่าส่งมันก็ไกลเนาะเอ๊ะต้มเบิดบ่วะต้มเบิดก็สิไข่เอเละข้าหมอเลยเนาะ อ่ะใส่เท่านี้ก่อน โอ้ ใส่เท่านี้ก่อนเนาะพี่น้อง ยังเหลือหน่อยนึง เสียดายแต่มื้อนี้บ่มีกระเทียมเจียวกับหอมเจียวพี่น้อง บ่ได้เจียวซ้ำเนาะ หาซื้อก็บ่มีเพราะว่ามันมันไกลเด้พี่น้องต้องไปซื้ออยู่ตลาด แถวนี้บ่เขาเจ้าบ่ได้ขายเนาะ อย่าบอกได้ใครอึงลืงค่ะ นี่จ้า พี่น้องเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ ตั้งแต่มากก็หาก็สิได้กินเทื่อเดียวเด้อเนาะพี่น้องสั่งมา นี่แม่คักอลี น้ำกับปรุงนัวแล้วเนาะนัวซ้ำ <laughs> นัวซ้ำอัน อันแม่ครัวนี่นะคะ <laughs> แต่ถ้าอยากแซ่บอีกก็ไปปรุงเอาเองของไผของมันนะจ๊ะผู้ใดมักรสชาติไปได้กันเนาะ ไปปรุงเอาตามใจเลย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเสียบเบิ่งก่อน เสียบเบิ่งก่อน อืม นัวอยู่ได้พี่น้อง นัวสะบับข่อยเนาะนัวแบบจืดๆบ่ทันละมีมักพริกอัน น้ำตาลมักนาวใส่เนาะ กะสิต้มจักหน่อยให้มันสุกจักหน่อยแล้วจะสิปรุงลงกินได้จ้ะ มื้อนี้ถึงสิบ่มีหัวกระเทียมเจียวบ่มีหอมเจียวแต่ก็มีผักหอมเด้อผักหอมน้ำผักหอมหน่อยแล้วก็ผักหอมบัวนำเด้อจ้าพี่น้องนี่นะ อุ้ยกำลังผดบัวๆเลย หิวข้าวแล้วจ้า ทางนั้นโพดทางนี้น้ำลายแตกแล้วจ้ะเตรียมถ้วยเลย ทางไหนกำลังโพดทางนี้เตรียมถ้วยแล้วจ้ะ เอามันก็เหี่ยแล้วเนาะเหี่ยตอนใด เหี่ยตอนใดบ่ฮู้เมื่อ พี่น้องมาเบิ่งไกลๆเลยจ้ะ นี่ยังไก่บ่พอป้าโตพี่น้อง นี่ ผักอะไร บัวบัวเลย อือหืออือหือ จะกะว่าสุกเลยเนาะมา เกี่ยมถ้วยแล้วกะ <laughs> จัดการเลยจ้าพี่น้องกำลังหิวหิวเนาะ น่าจะสุกแล้วแหละ เดี๋ยวบีบบีบเบิ่งเสร็จนี่ก่อนเนาะ โอ้โอ้ ต้องกินเบิ่งผู้ได้พี่น้องสิเบิ่งจังฮู้ว่านี่หรือบ่ อือหือ เส้นนุ่มคักอลีพี่น้อง น่าจะพอแล้วพอแล้วเอ้ยเอ้ยคือบิดบ่ได้ เอ้า เฮ้ยมันมืน เอ้าถอดปลั๊กเลยสนะ บิดบ่ได้มันมืนก็ถอดปลั๊ก มันคือมืนจังซี่โอ้ยเนาะ พี่น้องมาเด้อบัดนี้เด้อ มาเด้อพี่น้องจ้ามาสัตว์น้ำกันเด้อ ใส่กระดูกหมูอันนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเอสิ เอาแต่นี้เนาะ เอาแต่เสียง ป้าไว้ข้าหมอนี่แหละให้ป้าน้อยเนาะ <laughs> แล้วมาถ้าเราอยากกินร้อนๆกะให้เราปรุงเอาเนาะเพราะว่าตอนนี้เรายังบ่ทันละแล้วเวียกโอเอมาให้กินถา อุ้ยอุ้ย กินเยอะๆนะคะ <laughs> กินหลายๆมันจึงมีแรงเฮ็ดงานเนาะบ่แม่นลดหุ่นเด้พี่น้องบ่แม่นว่ากินน้อยลดหุ่นเด้กินหลายๆเด้จึงมีแรงเฮ็ดงาน บ่เอาดอกเนาะหมูเดี๋ยวมันสิอิ่มไว้โอ้ยพี่น้อง <laughs> โอเอว่าแล้วลืมอีหยัง มีแนวลืมทุกอย่างคันบ่ลืมบ่หลงบ่แม่นโอเอเด้อจ้า <laughs> จังซี่ก็มีเนาะ สิปรุงแล้วก็ยังลืมอยู่ ลืมเพียงก็บ่ลืมเนาะ ลืมอันนั้นลืมใส่อันนะ พี่น้อง ลืมใส่ผักหอม ยังไม่ลืมครับ อ่ะอันนี้ก็มาใส่ในถ้วยเลย จังแม่นว่าขี้ลืมคักเนาะ น้อยหนึ่ง อุ่นให้มันหอนหน่อยหนึ่งเนาะอัดไว้ให้ปลาน้อยจ้า โอเค เออหอน <laughs> มาพี่น้อง มาปรุงมันนี่ ปรุงเติมอีกคือเก่าได้ใส่น้ำตาลเนาะ บ่ปรุงก็บ่แล้ว มักนาว อุ้ย บ่อยากมีน้ำปานใดเนาะ มักพริกผง โอ้ยบ่มีบ่วงเนาะบ่ได้เอาไว้ ว้าย คืออยากโล ใส่หน่อยนึงเนาะพี่น้อง เพราะว่าตีพัดลมสิพัดเนาะใส่ตา ใส่หน่อยนึงเนาะบ่ต้องกินเผ็ดแล้วว้าย มาฮะ มีหอดตอนกระเทียม กระเทียมดอง เติมใส่อีกจักหน่อยนึงเนาะโอเคจ้ะ ลงก่อน บ่ต้องใส่หลาย เดี๋ยวจะเผ็ดเกินไป ขางได้แล้วมีพริกขาง มาเด้อพี่น้องมากินน้ำกันเด้อบัดนี้เด้อแล้วแล้วนี่อาโซอีกเทื่อนึง ต้องเอาตัวนี้โซ่เนาะ เอา เส้นกระเปียกจากฝั่งลาวเด้อพี่น้อง โอ้ยเนาะน้ำลายแตกแล้ว <coughs> ปะหน่อยเป็นใส่น้ำน้ำกระเทียมดองหลายแล้วมันจะคือกินแต่น้ำกระเทียมเนาะ แต่กะไข่อันไข่ขึ้นน้อยนึงเพราะว่าเติมเติมน้ำตาลไปแล้ว อะไรก็มีแต่ตอนกระเทียมดองใช่ปะ เออสองตอนนี้อยู่พีเวิร์ดเลยเนาะ ตอนหมูบ่เอาวะเอาตอนกระเทียมดอง <laughs> มามาจ้าพี่น้องมากินน้ำโอเอเด้อกินข้าวเที่ยงน้ำกัน กินคำใหญ่ๆเลย เอา เอาออกไปเลยพี่น้องคือเป็นจังจังซี่ เอา จะเก็บหมุนอ่ะ <laughs> หมุนหมุนแบบนี้เด้พี่น้องทากิน มันจึงอยู่เนาะ <laughs> เอาคือเป็นจังซี่ ตอนมันอย่างยังแข็งๆอยู่บ่จังอันนี้เนาะ โอเอบ่อยากลวกแล้วหลายอยากอยากมันไข่เลยพี่น้อง แต่เส้นสำนีนะพอดีนุ่มแบบนุ่มเลยอันนี้นะบ่มันจังบ่แล้วหั่นเด้ โอ้ยละเนาะก็มากินหากินซ่าแต่เนาะก็แห้งหิวข้าว กินอยู่อ่ะพี่น้องเนาะ <laughs> แซ่บเด้พี่น้อง สุดใจเนาะมากกับปีฮะก็สิได้กินครั้งหนึ่ง ค่ะ บักพริกเริ่มออกฤทธิ์แล้วจ้าพี่น้อง เริ่มว้าวว้าแล้วตอนนี้เอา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 ปูลงมาแล้ว เอา ไม่ได้พี่น้องต้องหาน้ำมากินแล้ว เริ่มเริ่มออกฤทธิ์แล้วค่ะพี่น้องมาพริก <laughs> ต้องไปหาน้ำมากินแล้วเนาะพี่น้อง กันสันโอเอกะขอฝากคลิปไว้ส่ำนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องทุกๆคน มาพบกันใหม่กับโอเอคลิปหน้าเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายเด้อ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า